อะคูสติกกีตาร์ Uesingi อะคูสติกกีตาร์สไตล์ญี่ปุ่น นะครับมาในทรง Dreadnought Cutaway ตัวตัวนี้มี pre ไฟฟ้านะครับลองฟังเสียงแบบไม่ออกแอมครับ ลองฟังแบบออกแอมบ้างครับ